ได้เวลามาทำงานบ้านยายแกรนนี่ แกรนนี่ ฮัลโหลมี การเปิดประตูมันยากใช่ไหมเดี๋ยวฉันเปิดรอ วายวายอีแก่นะฮี แก่นะฮีมาก แกไม่เห็นฉันหรอกแกมอมก้อมไม่ได้หรอกแกน่ะไม่เห็นเก่งเรื่องสารแหน่เรื่องชาวบ้านดูอุ๊ยมองไม่เห็นไว้สมน้ำหน้า อีนี่มองไม่เห็นน่ะ ดู มองก็ไม่ทันอีนี่น่ะ น่าฮีมากเลยอ่ะ อุ๊ย ยายแกอุ๊ย แม่งวางกับดักอีดอก ยายแล้วยายจะวางกับดักทำไม หนูยังไม่ทำอะไรเลยยาย ชึบน่ะกูว่าแล้ว ก้มปุ๊บ โอ้กูไม่กลัวมึงหรอกมึงก็มาบ้าย